สวัสดีครับ มื้อนี้เต้นรถโชคสุรพงษ์นะครับเด้อมีรถเข้ามาใหม่ มานำเสนอพี่น้องชาวรถมือสอง ทั่วประเทศนะครับเด้อ เป็นรถรุ่น Dominator เครื่อง210ยาว5เมตร60ครับผม เป็นรถ เจ้าของเดิมเพิ่นนี่ทำสีใหม่มากครับตั้งแต่ออกจากศูนย์มาแล้วครับผม รถคันนี้งามครับ สีสดใสมากครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมานะครับเด้อเต้นรถโชคสุรพงษ์ครับผมพิกัดอยู่จังหวัดขอนแก่น บ้านหนองหญ้าแพทย์นะครับเด้อหม่องพิกัดเต้นรถอยู่จังหวัดขอนแก่นครับผม เอาทวนอีกที่หนึ่งนะครับรถคันนี้เป็นรถ Dominator เครื่อง210แรงยาว5เมตร60จดทะเบียนปี60ครับผม รถคันนี้สวยมากครับกระจงกระซี่สวยครับยางเต็มหัวบางยางเต็มครับ เป็นรถจดทะเบียนปี60นะครับเด้อ ยาว5เมตร60เครื่องยนต์210นี่ครับสีด้านในมันสิเป็นจังซี่ครับเพิ่นมองนี่เพิ่นกับบ่พ่นนะครับเด้อยังเป็นสีขาวคงเดิมมาจาก โรงงานครับ คือฟังนี่กับบ่ได้พ่นครับบ่ได้พ่นฟังด้านคือด้านในนี่บ่ได้พ่นเลยครับพ่นแต่ด้านนอก ท่านใดมักสีรถ แปลกๆก็โทรมาทักมาได้นะครับเด้อสนใจก็เต้นรถโชคสุรพงษ์ มีคำตอบให้มีรถให้เบิ้งให้เรียกหลายคันอยู่ครับผมพ่อได้เรียกพ่อได้เบิ้งอยู่ครับ สำหรับราคานั้นผมก็ตั้งไว้อยู่1,080,000นะครับเด้อราคานี้ก็ต่อรองได้จักหน่อยอยู่ครับผมสนใจก็โทรมาทักมาได้ครับสนใจ สิเขาเบิ้ง รถผมได้ก็พิมพ์เข้าไปว่าโชคสุรพงษ์เต็นรถมือสองนะครับว่าเสียรถผมอยู่หันมัดสุขันครับผม ก็มีเขามากก็นำมาเสนอให้คุณลูกค้าทั่วประเทศไทยนะครับได้สำหรับ การบริการเต็นท์เฮานี่เป็นกันเองมากครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้ครับผม ส่วนข้างในเป็นปูเหล็กตีนไก่นะครับเด้อ รถคันนี้น้ำหนักบ่หนักครับน้ำหนัก5 ตันครับผม รถสวยมากครับรถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุแม้แต่น้อยครับผมรถเฮาเต็นท์เฮานี่ ซื้อรถคัดเกรดเข้ามาอยู่ครับผมว่าได้ซื้อรถมั่วๆเข้ามาได้ครับเด้อ สวยมากครับผมต้อง หัวต้องบางยางต้องเต็มเครื่องต้องแจ๋วครับที่เฮาซื้อเข้ามาครับผม เต็นท์เฮาท่านใดกำลังมองหารถตัวนี้อยู่เต็นท์โชคสุรพงษ์นี่มีรถตัวนี้ให้คำตอบได้นะครับเด้อ ราคาเปิดไว้อยู่1,080,000ครับผม เป็นรถ FC 9J Dominator เครื่อง210แรงครับผม จดทะเบียนปี60ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้นะครับเด้อเบื้องด้านในครับเอาเสียเบื้องไม้นะครับเด้อ ไม่แล้วได้120,000กว่าโลครับผม ภายในสวยครับ ภายในสวยมากครับบ่มีจุดใดด่างดำครับผม รถเพิ่นบ่ค่อยได้ใส่ครับรถเจ้าของเก่าเพิ่นบ่ค่อยได้ใส่ครับผม สนใจก็โทรมาทักมาสกิดมาครับผมเต็นรถโชคสุรพงษ์มีรถให้คำตอบครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับผม ท่านใดสิโทรมาก็ อยากรู้รายละเอียดครบวงจรก็นี่ก็โทรมาหลังไมค์ได้นะครับเด้อ คือ หันอยู่หน้าไมค์นี่มันให้คำตอบ บ่ครบถ้วนปานไหนครับเพราะว่ามันเป็นเวลาจำกัดครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทางมาได้นะครับเด้อ เต็นรถโชคสุรพงษ์ เอาเดี๋ยวผมจะดำหัวให้เบิ้งเครื่องจังน้อยนะครับนะเบิ้งเครื่องว่าเป็นเครื่อง210มันเป็นโฉมไหนครับผม รถคันนี้ว่ามีตำหนิใดๆครับ ซื้อไปแล้วก็โอนแลนได้เลยครับผม นี่ครับโฉมของเครื่อง210แรงมันจะเป็นจังซี่นะครับเด้อโฉมมันสิบ่คือเครื่อง โต175แรงนะครับ หัวบางยางเตียงครับ รับรองว่า ท่านมาแล้วบ่ผิดหวังนะครับเด้อลูกค้าทางไกลทางไกล พิกัดอยู่บ้านหนองหญ้าแพทย์นะครับเด้อพิกัดรถอยู่บ้านหนองหญ้าแพทย์ถนน ทาพาโกสมพิสัยมหาสารคามท่านเดินทางมาจาก โกสมพิสัย มหาสารคามก็อยู่กวนสิเขาตาพา8 กิโลครับผม สนใจก็โทรมาทักมาได้นะครับเด้อ เป็นรถโชคสุรพงษ์ หวานอ้อยซอยนุ่มหน่อยเมืองขอนแก่นนะครับเด้อ สนใจก็โทรมาทักมาได้ครับผม บาดนี้ก็จะสมควรเจเวลาแล้วก็จะกราบลามิตรหมอแค้นแฟนเต้นรถเมื่อสองเต้นรถโชคสุรพงษ์นะครับเด้อ โทรมาทักมาเบอร์โทรจะขึ้นให้อยู่หน้าจอครับผม คุณสุรพงษ์บริหารงานอยู่นี่ครับผมคุยง่ายครับ ขายง่ายคุยง่ายครับผมสนใจก็โทรมาทักมาได้นะครับเด้อ บาดนี้ก็สิได้กราบลานะครับเด้อสวัสดีครับ